ลงเนี่ยนายกรัฐมนตรีเนี่ยตกลงค่าทนายเกือบ400ล้านเนี่ย และที่เหลืออีก111ล้านเนี่ยวันนี้ก็มีการลงมติกันแล้วเหลือประมาณสัก90กว่าล้านเนี่ยต้องจ่ายค่าทนายเกือบ400ล้านเนี่ย ตอนนี้สสเนี่ยเขาก็พยายามที่จะถามนายกว่าเฮ้ยแต่ก่อนนี้คุณพูดในสภาเนี่ยพลเอกประยุทธ์เนี่ยคุณบอกว่าคุณจะรับผิดชอบแต่ผู้เดียวเนี่ย นะตอนไปยกเลิกไอ้ที่อะไรเนี่ยเหมืองทองคำอัคราเนี่ย ซึ่งวิษณุก็บอกมาแล้วว่าไม่ได้ยกเลิกแค่หยุดชั่วคราวคุณก็ไม่รู้ จะแถกันไปถึงไหน นะครับ ก็คุณไม่ให้เขาทำมันก็คือการเลิกสัญญา ปกติเขาก็มีหน้าที่ทำเหมืองได้คุณไปบอกให้เขาหยุดมันก็คือการเลิกสัญญา นะครับ นะ รองวิษณุเป็นอาจารย์สอนกฎหมายเขาเรียกอะไรพูดความจริงบ้างก็ได้นะครับ ก็ให้เขาหยุดชั่วคราวอ่ะมันไม่ใช่เลิกสัญญาไง นะครับมันก็โดยปริยายอยู่แล้วเขาก็เจ๊งอ่ะเขาลงทุนไปตั้งเป็นหมื่นเป็นแสนล้านอะไรอ่ะ ก็ให้เขาหยุดก็คือการเลิกสัญญาเอาความจริงมาพูดไอ้สิ่งที่เขาจะทำต่อไปตามสัญญาเนี่ยคุณก็ไม่ให้เขาทำและให้เขาหยุดมันก็คือการเลิกสัญญาโดยปริยาย แล้วคุณจะบอกว่าไม่ใช่การเลิกแค่ให้หยุดชั่วคราววันข้างหน้าก็อาจจะทำได้ นะครับ นายกบอกจะรับผิดชอบคนเดียวนะครับนายกก็ควักตังค์จ่ายในเกือบ400ล้านค่าทนาย ส่วนที่เหลืออีกประมาณเท่าไหร่90กว่าล้านก็จ่ายไม่ได้ค่าทนาย ก็บอกจะรับผิดชอบสมัยก่อนนายกก็บอกนายกไม่ใช่ข้าราชการ ไม่ใช่เจ้าที่ของรัฐไม่รู้นายกเป็นอะไรก็ไม่รู้ นะครับอันนี้ก็คือตอนนี้กำลังแรงอ่ะเรื่องให้นายกรับผิดชอบ อันที่สองก็บอกว่า เขาจะคัดค้านไม่อยากให้เอาเงินภาษีไปจ่ายค่าทนายเพราะนายกเป็นคนยกเลิกสัญญา นี่ตอนนี้กำลังแรงมากอ่ะ ไปทางไหนก็คุยกันเรื่องนี้นะครับ แล้วเรื่องต่อมาวันข้างหน้าอนุญาโตเกิดตัดสินให้ ประเทศไทยรัฐบาลไทยแพ้คดีผมถามว่านายกต้องรับผิดชอบไหมเหมือนจำนำข้าวไหมสมัยจำนำข้าว นะ G2G G2 เจ๊งอะไรต่างๆสมัยยิ่งลักษณ์ไปไงติดคุกติดตารางกันเป็นแถว บุญทรงยังอยู่ในคุกติดคุก 30-40 ปี นะครับ นะเนื่องจากทำงานผิดพลาดเกี่ยวกับเรื่องการจำนำข้าวแล้ววันข้างหน้า พลเอกประยุทธ์นายกรัฐมนตรีต้องรับผิดเหมือนกับยิ่งลักษณ์ เหมือนกับบุญทรงไหม เกี่ยวกับเรื่องการบอกเลิกสัญญาหรือจะเรียกว่าให้หยุดชั่วคราวเกี่ยวกับเหมืองอัคราเนี่ย ถามหน่อยครับพี่น้องประชาชนเริ่มถามแล้ววันหน้าต้องรับผิดชอบเหมือนยิ่งลักษณ์ไหม นะครับเหมือนบุญทรงไหมเหมือนจำนำข้าวไหม อยากจะรู้นะครับว่าปปช.จะทำยังไงเรื่องนี้ถ้าวันข้างหน้าแพ้ถ้าวันข้างหน้า รัฐบาลไทยชนะคดีก็ไม่เป็นไรแต่ถ้าแพ้ ช่วยตอบหน่อยพี่น้องว่ายังไงล่ะ นะครับ นี่คือประเด็นสำคัญที่เรามาพูดกัน2เรื่องในวันนี้